แม็ก เวอร์สแตปเพนจากทีมเรดบูลโชว์ฟอร์มแกร่งต่อเนื่อง คว้าชัยชนะในรายการ US กรังด์ปรีซ์ที่ออสติน ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังออกสตาร์ทจากตำแหน่งโพลและควบคุมการแข่งขันได้อย่างมั่นใจตลอดทั้ง race ขณะที่แลนโด นอริสเฉือนเอาชนะชาร์ล เลอแคร์ในการแย่งอันดับ 2 อย่างสุดมันเวอร์สแตปเพนรักษาตำแหน่งผู้นำได้ตั้งแต่โค้งแรก และแม้ทุกทีมจะเลือกใช้กลยุทธ์เข้า pit เพียงครั้งเดียว แต่แชมป์โลกยังคงสามารถควบคุมจังหวะได้ดี โดยแม้จะต้องประคองยาง soft ในช่วงท้ายค่ะ เรดบูลหมายเลข1ก็เข้าเส้นชัยด้วยระยะห่าง 7.959 วินาที คว้าชัยสนามที่ 5 ของฤดูกาลได้สำเร็จ การแข่งขันระหว่างนอริสกับเลอแคร์สร้างสีสันอย่างมาก โดยในช่วงต้น race เลอแคร์ออกตัวได้ดีกว่า และแซงขึ้นนำ แม้ถูกนอริสกดดันอย่างต่อเนื่อง กระทั่งในรอบสุดท้าย นักขับแมคลาเรนหาจังหวะแซงสำเร็จ คว้าอันดับ 2 ทิ้งให้เลอแคร์จบในอันดับ 3 ค่ะ ด้านลูอิส แฮมิลตันจบอันดับ 4 ให้กับทีมเฟอร์รารี่ โดยเฉียดหลุดแต้มไปในรอบสุดท้าย หลังมีปัญหายางรั่ว ส่วนออสการ์ ปิอัสตรีผู้นำคะแนนสะสม แม้เจอสุดสัปดาห์ที่ไม่ง่าย แต่ก็เก็บคะแนนได้ในอันดับ 5 ด้านจอร์จ ลาเซลจากเมอร์เซเดสเข้าเส้นชัยอันดับ 6 ตามมาด้วยยูกิ สึโนดะจากเรดบูล นิโค ฮูเคนเบิร์กจากคิกซาเบอร์ โอลิเวอร์ แบร์แมนจากฮาส และเฟอร์นันโด อลอนโซจากแอสตันมาตินที่ปิดท้ายอันดับ 10 หลังจบ race ที่ออสตินค่ะ เวอร์สแตปเพนขยับแต้มไล่หลังปีอัสตรีเหลือเพียง 40 คะแนน ขณะที่นอริสก็ลดช่องว่างกับเพื่อนร่วมทีมลงเหลือเพียง 14 แต้มในการลุ้นแชมป์โลกฤดูกาลนี้ค่ะ ขอบคุณภาพจาก formula1.com ติดตามการถ่ายทอดสด F1 ได้ทาง beIN SPORTS ผ่านทาง True Vision และ beIN Sport Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WEMotorsports